สวัสดีครับน้องๆ วันนี้ก็พบกับพี่นันนะครับ กับอีกคลิปหนึ่งที่พี่ทำเพิ่มขึ้นมาให้กับน้องๆนะครับสำหรับน้องๆที่ชอบถามพี่ว่าพี่ครับหนังสือชีวะมีเล่มไหนแนะนำบ้างมันมีให้เลือกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับโอเค ก็เดี๋ยวพี่จะแนะนำหนังสือชีวะที่พี่อ่านเองนะครับ แล้วก็ที่พี่จริงๆพี่อ่านหลายเล่มนะ แต่ว่าพี่ว่าเล่มที่โอเคเนี่ยก็จะมีประมาณนี้แหละครับโอเคนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าโอเคนะหน้าปกมันก็ spoil กึ่งๆแล้วนะโอเคนะอันนี้จะอยู่ใน EP 2 ในหมวดของไอตัวเคล็ดลับชนะใจตัวเองนะครับ เกี่ยวกับในเรื่องของทำยังไงให้เราอ่านเยอะนะโอเค อันนี้ก็คือคลิปย้อนหลังน้องสามารถไปดูได้นะ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าก็คือ เล่มที่พี่คิดว่าโอเคนะครับจริงๆพี่อ่านชีวะหลายเล่มมากนะครับน้องๆครับ ก็เล่มที่โอเคพี่ว่าก็จะเป็นเล่มนี้ครับผม หรือที่น้องๆชอบเรียกกันว่าเล่มเต่าทองใช่ไหมพี่ไม่แน่ใจว่าปัจจุบันยังมีขายอยู่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าปกติพี่จะซื้อที่ศูนย์หนังสือจุฬานะ เล่มนี้ก็คือเมื่อนานมาแล้วนะครับ ประมาณนั้นแล้วก็จริงๆมันจะมีขายในร้านนายอิน แล้วก็ ร้าน CX Book แล้วก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่พี่ถามน้องๆน้องๆบอกว่ามันหมดครับ <laughs> มันหมดพี่ก็อาจจะต้องแบบเดี๋ยวก็ต้องลองดูครับว่ามันยังสั่งจะเห็นน้องๆสั่งกันทางอินเทอร์เน็ตกันนะประมาณนี้ก็เล่มนี้ดีเดี๋ยวพี่ค่อยบอกรายละเอียดนะครับว่ามันดียังไงนะโอเคนะครับเดี๋ยวพี่จะทำตารางเปรียบเทียบเลยระหว่างไอ้พวกนี้ทั้งหมดนะครับโอเคเพื่อให้น้องๆตัดสินใจได้ว่าเอ้ยควรจะมีเล่มไหนดีนะครับก็อย่างแรกเลยผู้เข้าแข่งขันเต่าทองพี่ว่าโอเคจริงๆนะครับ อันที่2ต่อมาก็คือน้องใหม่ไฟแรงก็คือ 360 องศาครับน้องๆน่าจะคุ้นๆอยู่ปกนี้ก็คือเป็นเล่มที่ค่อนข้าง พี่ว่าค่อนข้างดีนะ มันช่วยให้แบบว่าดึงดูดให้เด็กๆอยากอ่านได้อย่างดีเลยครับ ประมาณนี้นะก็คือเป็นเล่ม 360 องศาเป็นชีวะสรุปเหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาจะมี 2 เล่มเต่าทองเนี่ยมีเล่มเดียวนะครับก็คือจบเนื้อหาม.4 5 6 เลยนะอันนี้จะแบ่งเป็น2 part นะแบ่งเป็น2เล่ม ส่วนอีกอันนึงก็คือเล่มที่สำหรับน้องๆที่ชอบความละเอียดนะครับก็คือเนื้อหาจะค่อนข้างเยอะนิดนึงก็คือเล่มปลาหมึกนั่นเองโอเคที่น้องๆอ่านกันนะครับก็จะได้รายละเอียดเยอะขึ้นมาโอเคนะอ่ะคำถามคือแล้วไอ้พวกนี้ต่างกันยังไงอะไรยังไงนะครับแล้วพี่นัทหนังสือพี่นัทเป็นยังไงโอเคเดี๋ยวพี่จะอธิบายเปรียบเทียบกันใน4อันนี้นะครับเดี๋ยว พี่โชว์หนังสือก่อนแล้วกันโอเคก็คือพี่ซื้อมาจริงๆนะครับแล้วก็ลองอ่านจริงๆแหละเพราะว่าพี่ใช้ในการอ่านสอบเข้าโดยเฉพาะเล่มเต่าทองนี่นะครับโอเคนะเดี๋ยวไปดูหนังสือพี่กัน
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้ก็กับพี่นันนะ <laughs> อันนี้เป็นหนังสือที่พี่ซื้อจริงๆนะครับเนี่ยเห็นไหมอยู่ในมือพี่เลยเนี่ยก็คือจะเป็นชีวะเต่าทองนั่นเองนะก็พี่ก็เป็นหนังสือชีวะที่พี่แนะนำนะว่าก็อ่านช่วยได้ในระดับหนึ่งนะใช้คำว่าในระดับหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่ามันจะช่วยประหยัดเวลาน้องๆในการอ่านเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะครับอันนี้พี่ก็ใช้อ่านมานานนะมันจะยับยุยี่ไปนิดนึง นะครับ ก็พี่ว่าก็เขาก็เรียงดีเหมือนกันนะฮะแบบว่า แรกๆพี่ก็อ่านนะเห็นไหม ก็เนื้อหามันก็จะค่อนข้างสรุปนะครับใช่สรุปนิดนึงแต่ว่าแบบอ่านเล่มนี้เล่มเดียวเราไปสอบเลยพอไหมบอกเลยว่าไม่พอนะครับก็คือน้องอ่านได้ก็คือเนื้อหามันจะได้ในระดับหนึ่งนะเราก็จะต้องไปฝึกประสบการณ์ในการทำโจทย์นะครับก็คือถ้าอ่านแค่น้องเต่าทองอย่างเดียวแล้วลุยเลยโดยที่ไม่ได้ฝึกโจทย์ก็เละครับไม่น่ารอดนะครับ โอเคนะเพราะน้องๆก็คือแต่ว่าเล่มเต่าทองเนี่ยจะช่วยให้น้องอ่านชีวะได้จบเร็วนะครับก็คือเนื้อจบเนื้อหาไวแล้วก็ฝึกประสบการณ์ในการทำโจทย์นะโอเคนะส่วนอีกเล่มนึงที่พี่แนะนำก็จะเป็น360ครับอันนี้น้องก็น่าจะเจอนะพี่ก็ซื้อมาเหมือนกันนะครับ ก็พี่ว่า หนังสือปกอะไรเนี่ยก็สวยงามดีนะประมาณนี้ ก็เป็นอีกเล่มที่แบบว่าถ้าแบบว่า <laughs> มีกำลังก็สามารถสะสมได้นะครับไม่ได้สะสมเดียวเอาไว้อ่านประมาณนั้นพี่ว่ามันก็พี่จำไม่ได้แล้วว่า เล่มละเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตอนนั้นพี่ก็ซื้อมาแต่พี่สั่งซื้อ2เล่มเลยอ่ะมันจะเป็นเล่ม1เล่ม2นะครับโอเคนะอันนี้ก็2เล่มที่พี่ว่าก็ถือว่าดีนะคำถามคืออ่าน360องศา2เล่มนี้บวกกับน้องเต่าทองเนี่ยสามารถสอบ enhance ชีวะได้เลยไหมคำตอบก็คือ เนื้อหาพี่ว่าครอบคลุมแล้วนะครับใช่เหลือแต่ฝึกประสบการณ์จากการทำโจทย์จริงๆ2เล่มนี้พี่ว่าก็ช่วยได้เยอะแล้วนะประมาณ90กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ วงเล็บเฉพาะเนื้อหานะโอเคนะแล้วหลังจากนั้นเราจะต้องไปฝึกทำโจทย์นะครับต้องทำโจทย์ชีวะเยอะๆทำโจทย์ข้อสอบจริงๆนะครับประมาณนั้นจะช่วยให้น้องบอกว่าเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่าชีวะเนี่ยเวลาออกข้อสอบจริงนั้นเนื้อหามันจะออกประยุกต์เยอะใช่ไหมน้องๆที่เคยสอบแล้วก็รู้ว่ามันจะออกประยุกต์เยอะแล้วก็ อีกอันนึงก็คือมันจะเน้นความไวด้วยครับเพราะว่าโจทย์มันจะยาวช้อยมันจะยาวนะครับโอเคอันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับอีกเล่มที่พี่ไม่ได้ซื้อนะคือจะเป็นเล่มปลาหมึกนั่นเองที่แบบว่าน้องๆหลายคนชอบอ่านกันนะครับ
โอเคครับน้องๆหลังจากที่ไปดูหนังสือไปแล้วก็เห็นไหมลักษณะหนังสือจะประมาณนั้นนะครับโอเคเรามานี่กันดีกว่าก็คือสิ่งที่น้องๆคาใจกันก็คือเล่มไหนมันดีกว่ากันใช่ไหมครับโอเคพี่ขออธิบายเป็นแบบตารางเปรียบเทียบเลยครับเริ่มจากเอาเนื้อหาครบก่อนนะที่น้องๆต้องการคือขอให้เนื้อหามันครบใช่ไหมครอบคลุมทั้งหมดแล้วก็ที่จะสามารถสอบ entrance ของ9สามัญกสพทได้ ระดับความเนื้อหาครบนะครับก็คือทั้ง3เล่มเนี่ยเนื้อหาครบเหมือนกันเลยนะพี่ให้ทั้งหมด3ดาวเหมือนกันนะครับ3ดาว3ดาว3ดาวเนื้อหาครบเหมือนกันทั้งหมดอันนี้คือระดับของความเนื้อหานะ โอเคเนื้อหาก็คือทุกส่วนก็คือครบทั้งหมด3อันนะครับก็คือครบหมดแหละโอเคแต่ ระดับในเรื่องของความละเอียดหรือจุดเด่นในแต่ละอันเนี่ยจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับเดี๋ยวพี่ข้อเริ่มก่อนเริ่มจากอ่านง่ายก่อนเลยนะคำว่าอ่านง่ายหมายความว่าเวลาน้องอ่านแล้วน้องรู้สึกว่าเอ้ยมันอ่านเข้าใจง่ายแล้วก็ซึมซับได้ง่ายอ่านได้อย่างรวดเร็วอ่ะรู้สึกว่ามันไม่ใช่วิชาภาษาวิชาการมากเกินไปนะครับ เล่มที่อ่านง่ายที่สุดพี่ว่าเต่าทองครับพี่ให้3ดาวเลยประมาณนั้นนะและดูว่าอ่านง่ายนะครับ ส่วน 360 องศาพี่ก็ให้เป็น2ดาวครึ่งเลยกันนะได้ไหมเนี่ย2ดาวครึ่งถ้า360องศากับเต่าทองพี่ว่าจริงๆระดับความอ่านง่ายมันไม่ได้ต่างกันมากครับแต่ว่ารู้สึกว่าเต่าทองเนี่ยเขาจะเขียนเป็นภาษาพูดมากกว่าภาษาเขียนนะอารมณ์ประมาณนั้นมันก็เลยเหมือนกับว่าเราเลยเข้าใจง่ายกว่าแต่ถ้าเป็น2เล่มนี้จะเน้นในเรื่องของภาษาเขียนนะครับผมก็มันก็จะต้องทำความเข้าใจนิดนึงแต่ว่ามันก็อ่านยังเข้าใจง่ายอยู่อันนี้พี่ให้เป็น2ดาวครึ่งแล้วกันนะเป็นครึ่งดาวโอเคนะครับโอเคนะส่วนถ้าเป็นปลาหมึกเนี่ยพี่ให้ขอ2ดาวได้ไหม2ดาวก็คือระดับในการอ่านง่ายของปลาหมึกเนี่ยจะเป็นเนื้อหาแน่นๆเลยครับเนื้อหาแน่นๆสำหรับน้องๆที่ชอบรายละเอียดแน่นๆนะพี่แนะนำมาปลาหมึกดีนะครับ จะเป็นเนื้อหาแน่นๆแน่นแน่นมากๆเลยโอเคนะก็ภาษาวิชาการก็อ่านดีละเอียดยิบนะครับสำหรับน้องๆที่มีเวลาเยอะก็แนะนำปลาหมึกเลยครับสำหรับน้องๆที่เวลามีจำกัดพี่ก็จะแนะนำ2เล่มนี้นะครับแนะนำเต่าทองหรือไม่ก็360องศาก็ได้นะครับโอเคนะ ต่อมาสีสันสวยงามน่าอ่านโอเคอันนี้คืออะไรคำว่าสีสันสวยงามน่าอ่านเนี่ยมันมีผลจริงๆนะผลทางด้านจิตวิทยาที่จะช่วยให้น้องๆควักหนังสือออกมาอ่านนะครับก็คือทำให้อ่านติดนานหนังสือสวยงามน่าอ่านพี่ขอเลยครับนี่3ดาว3ดาวเลยนะโอเคก็คือ360องศาเป็นเล่มที่น่าอ่านจริงๆครับก็คือสีเนี่ยสวยงามมากหลังจากที่น้องๆเห็นรีวิวไปแล้วนะครับที่พี่เปิดหนังสือให้ดูนะครับ สีสวยมากเลยส่วนเต่าทองก็น่าอ่านอาจจะไม่ได้สีสวยแต่ว่าเขาจัด มีรูปแล้วก็มีการจัดเนื้อหาให้น่าอ่านครับพี่ขอให้เป็น2ดาวครึ่ง นะครับ2ดาวครึ่ง2ดาวครึ่งส่วนไอ้ตัว ปลาหมึกเนี่ย พี่ไม่มีหนังสือนะครับแต่ว่าเวลาถ้าน้องไปเปิดหนังสือเจอมันจะเป็นแต่ตัวหนังสืออย่างเดียวเลยครับหนังสือเยอะๆเลยรูปก็มีบ้างนะแต่ว่าจะค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็รูปเนี่ยจะเป็นรูปทางวิชาการก็คือมันไม่ได้เป็นรูปวาดอันเนี้ยรูปวาดเองมันก็เลยแบบดูน่ารักอันเนี้ยรูปสีสวยงามมันก็เลยดูน่าอ่านครับแต่ปลาหมึกเนี่ยรูปจะน้อยเน้นสำหรับคนที่แบบว่าเฮ้ยไม่ต้องเน้นสวยงามคือแบบว่าขอแบบเนื้อหาแน่นๆนะครับก็แนะนำปลาหมึกนะอันนี้พี่ขอเป็น2ดาวแล้วกันนะครับสีสันสวยงามน่าอ่านโอเคเอาละต่อมาในเรื่องของความรวดเร็วในการอ่านคำว่าความรวดเร็วในการอ่านหมายความว่าน้องอ่านแล้วใช้เวลานานเท่าไหร่ถึงจะอ่านจบเล่มนะครับโอเคนะเล่มที่อ่านจบเร็วที่สุดก็ไม่น่าจะ ต้องคิดอะไรเยอะเลยครับพี่เต้นครับก็คือเต่าทองนั่นเองเต่าทองเนี่ยก็คืออ่านเร็วแล้วก็จบสุดครับเพราะว่ามันมีเล่มเดียว <laughs> มันมีเล่มเดียวก็อ่านแล้วก็เนื้อหาจบเร็วที่สุดหมายความว่าสำหรับน้องๆที่มีเวลาจำกัดแล้วก็ต้องการอ่านเร็วที่สุดนะครับก็แนะนำเล่มเต่าทองนั่นเองส่วน360องศาก็พี่ให้2ดาวครึ่งนะครับ2ดาวครึ่งก็คือจะต้องใช้เวลาอ่านนิดนึงนั่นเองนะครับก็แต่ว่าก็อ่านง่ายก็จบเร็วเหมือนกันนะเล่มมันไม่ได้หนามากนะครับก็ มันมีสีไงช่วยให้น้องอยากอ่านมากยิ่งขึ้นส่วนอันนี้พี่ให้2ดาว เล่มปลาหมึกนะครับปลาหมึกเนี่ยก็น่าจะใช้เวลาอ่านนานนะครับเพราะว่าเนื้อหารายละเอียดเยอะโอเคสรุปนะครับในบรรดาทั้งหมด3เล่มนะครับ เล่มไหนเหมาะกับใครบ้างนะโอเคสำหรับน้องๆที่ชอบรายละเอียดเนื้อหาละเอียดยิบๆละเอียดมากๆนะ อันเนี้ยเต่าทองเนี่ยเอ้ยไม่ใช่พี่ขอเริ่มจากปลาหมึกก่อนแล้วกันนะ ปลาหมึกเนี่ยเหมาะสำหรับน้องที่ชอบเนื้อหาเยอะๆครับ เนื้อหาเยอะๆแล้วก็คนที่มีเวลาเยอะๆด้วย เวลาเยอะๆเนี่ยพี่ก็ปลาหมึกเนี่ยก็โอเคครับแนะนำนะสำหรับน้องที่ชอบอ่านเยอะๆอ่านรายละเอียดเยอะๆนะครับประมาณนั้นโอเคแต่พี่ก็เข้าใจว่าน้องๆส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีเวลากันใช่ไหมโอเคอ่ะแต่ก็มันก็จะละเอียดนะครับอ่ะ เล่มต่อมาที่สำหรับเด็กๆที่แบบว่าสายแบบ ไม่ทันแล้วอ่ะฉันอ่านไม่ทันแล้วอ่ะฉันอยากจะอ่านแล้วอยากจะบิ้วอารมณ์ให้จะนะพี่แนะนำ2เล่มนี้ครับ เล่มไหนก็ได้นะเลือกเอานะครับจะชอบเล่มไหนก็ได้สำหรับน้องๆที่แบบว่า จะจริงๆราคาพี่ไม่แน่ใจนะว่าราคาเท่าไหร่นะณปัจจุบันนะครับแต่รู้สึกไอ้เต่าทองเนี่ยจะหายากมากนะครับไอ้ตัวนี้ยังพอมีขายอยู่ยังพอหาซื้อได้ง่ายอยู่นะครับ แต่ถ้าแนะนำจริงๆพี่ว่ามันได้ทั้ง2เล่มครับแล้วแต่ความชอบนะแต่ถ้าส่วนตัวพี่ก็ชอบทั้ง2เล่ม <laughs> พี่ซื้อทั้งสองอันเลยอ่ะพี่ชอบทั้ง2เล่มเลยนะครับก็แล้วแต่นะก็คือน้องๆก็คือใช้ได้หมดสำหรับน้องๆที่แบบว่าชอบอ่านง่ายแล้วก็ภาพสวยแล้วก็จบเนื้อหาไวก็แนะนำครับ2เล่มนี้จะเอาชุดไหนก็ได้นะแล้วแต่ความชอบของน้องๆเลยนะครับสำหรับน้องๆที่เนื้อหาเยอะก็เล่มนี้นั่นเองโอเคคำถามต่อมาก็คือพี่ครับแล้วอ่านไอ้พวกนี้ไม่ว่าจะเป็นเล่มใดเล่มหนึ่งหรือว่าทั้งหมดเนี้ยแล้วสามารถสอบ entrance ติดคณะดีๆได้เลยไหมหรือว่าติด9สามัญได้เลยไหมคำตอบก็คือเมื่อก่อนอาจจะได้แต่ปัจจุบันไม่ได้นะครับเพราะว่าปัจจุบันมันเป็นข้อสอบประยุกต์นะนั่นหมายความว่าการที่อ่านเนื้อหาพวกนี้เนี่ยมันจะช่วยให้น้องเข้าใจเนื้อหา concept ในระดับหนึ่งนะแล้วประสบการณ์จริงๆน้องจะต้องไปฝึกการทำโจทย์นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยสมัยใหม่การที่อยากจะสอบเข้าคณะดีๆได้ก็คือน้องจะต้องรีบจบเนื้อหาไวจะได้มีเวลาไปลุยโจทย์นะประสบการณ์ได้จากการทำโจทย์มากกว่าจากการอ่านหนังสือเนื้อหานะครับอันนี้พี่พูดจริงๆเลยนะโอเคนะโดยเฉพาะน้องๆที่อยากเข้าสายการแพทย์นะเพราะว่ามันจะวัดกันที่ความเร็วด้วยนะครับแล้วก็ข้อสอบก็ชอบออกประยุกต์มากๆนะหลังๆโอเคนะลุยโจทย์ของพี่ก็จะมีคอร์สลุยโจทย์ทำให้นะครับเนื่องจากน้องๆ request มาก็คือขอเป็นตะลุยโจทย์พวก9สามัญอะไรพวกนี้โอเคของพี่มีของปี64นะครับแต่ว่าปี65พี่กำลัง รวบรวมข้อสอบอยู่ไม่หาข้อสอบยากชะมัดนะครับโอเคนะหรือน้องๆสามารถซื้อตะลุยโจทย์อ่านเองได้นะครับหรือว่าตะลุยโจทย์ทำเองเลยก็ได้พี่แนะนำเป็นแบบโจทย์แยกบทนะน้องๆพี่ว่าน่าจะหาซื้อได้ง่ายๆในตามร้านหนังสือทั่วไปนะครับก็โจทย์แยกบทก็แนะนำนะไม่ยังไม่แนะนำโจทย์รวมบทนะเพราะว่ามันจะทำให้แบบว่าเรายังจับโฟกัสอะไรไม่ค่อยได้ครับแนะนำให้อย่างเช่นเจาะแยกบทไปเลยอันนี้ไม่ใช่เฉพาะวิชาชีวะนะก็คือทุกวิชาใช้อย่างนี้เลยหมดเลยครับก็คือหาซื้อหนังสือที่เป็นโจทย์แยกบทนั่นเองครับแล้วพอ มีเวลาก็ลุยโจทย์จริงครับโอเคนะโจทย์จริงพี่ว่าน่าจะหาโหลดได้ตามอินเทอร์เน็ตแหละประมาณนั้นแต่อาจจะเฉลยว่าอาจจะงงๆใช่ไหมโอเคนะอ่ะสำหรับน้องๆที่ ดูจบแล้วก็เริ่มมีกำลังใจในการหนังสือใช่ไหมครับก็หนังสือพี่ว่าหาซื้อได้ไม่ยากหรอกนะครับก็ลองหาซื้อได้ดูนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวพี่ค่อยมารีวิววิชาอื่นบ้างครับวันนี้ก็ชีวะก็ขอจบเพียงณบัดนี้นะครับสำหรับน้องๆที่สนใจคอร์สตะลุยโจทย์ของพี่ก็ลองทักมาถามได้นะครับว่าพี่นัททำเสร็จหรือยังนะครับประมาณนั้นอ่ะอันนี้แบรนด์ของพี่นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วครับน้องๆทุกคนนะครับบ๊ายบายจ้า